หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบเก้า เอ้ยคะเราจับสัญญาณข่าวลึกลับได้อีกสามข่าวแล้วมีข่าวดีจากซานฮวนด้วยค่ะว่าข่าวสัญญาณลึกลับที่ว่านั่นมาก่อนสิลักษณะเสียงสัญญาณเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่คราวนี้เปลี่ยนเวลาส่งก่อนส่งข่าวรหัสปกติมันแอบส่งคลื่นหนึ่งครั้งช่วงกลางระหว่างรหัสปกติมันส่งอีกครั้งแล้วปิดท้ายอีกหนึ่งครั้งแล้วเลิกค่ะความยาวข่าวมากไหมข่าวแรกกับข่าวท้ายพอๆกับที่เคยดักฟังได้แต่ข่าวกลางรู้สึกยาวกว่านิดหน่อยค่ะโอเคงั้นว่าข่าวดีจากซานฮวนต่อเลยค่ะเอ้ยซันฮวนแจ้งมาแล้วค่ะว่าสัญญาณลึกลับนั่นคือการส่งข่าวแบบ super high speed รหัสที่ใช้เป็นแบบซานอฟเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนเทคนิคการส่งเท่านั้น แล้วเครื่องฟังรหัสแบบนี้ล่ะซันฮวนบอกอะไรมาหรือเปล่าแจ้งมาแล้วค่ะเอ้ยซันฮวนบอกว่ามีเครื่องรับสัญญาณรหัส super high speed อยู่ที่ค่ายรามาศูนย์อยู่ที่อุดรธานีประเทศไทยสามเครื่องให้เราขอรับการสนับสนุนจากที่นั่นได้เลยจะขอเครื่องมาประจำกับเราหรือส่งข่าวดิบไปให้เขาถอดข้อความให้ก็ได้ดีมากดินนูติดต่อสอบถามรายละเอียดจากรามาศูนย์แล้วหรือยังสอบถามแล้วค่ะเขายินดีสนับสนุนทั้งสองอย่างขอเราแจ้งความจำนงไปเท่านั้นแสดงว่าข่ายงานสายฟ้าของรามาศูนย์จับรหัสแบบ super high speed ได้นานแล้วใช่ไหมดินนูคุยกับเขาแล้วเขาบอกเขาจับได้มากว่าหนึ่งปีแล้วค่ะเชียสแล้วทำไมไม่บอกเราบ้างปล่อยให้เราหลงงมโข่งอยู่คนเดียวได้นึกว่าเราเป็นคนแรกที่ค้นพบรหัสแบบนี้เสียอีกรามาศูนย์นะรามาศูนย์ซานฮวนก็เหมือนกันต่อไปเราไงดีคะเอ้ยดินูติดต่อไปเลยเราต้องการเครื่องรับรหัสสองเครื่องจะไปรับด้วยตัวเองภายในคืนนี้ให้ดินูเป็นคนไปรับเขามีแค่สามเครื่องถ้าเรามาสองแล้วเขาช่างไปเลยถ้าเขาต้องการเพิ่มก็เขาขอจากซานฮวนใหม่สิอ้างงานของเรามีลำดับความเร่งด่วนสูงกว่าเพราะเราอยู่แนวหน้าเราต้องใช้ทั้งทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของเขาใช้ทางยุทธศาสตร์อย่างเดียวถ้าขอใหม่ไม่ได้แต่ยังต้องการข่าวประเภทนี้อยู่ก็ให้เขาขอมาทางเราเดี๋ยวเราจัดการส่งต่อให้ตกลงค่ะดินูเข้าใจแล้วแล้วเจ้าหน้าที่ล่ะคะต้องขอคนของเขามาด้วยไหมขอมาหนึ่งคนเจ้าหน้าที่เทคนิคสำหรับการซ่อมบำรุงเครื่องจะเป็นเจ้าหน้าที่ไทยหรืออเมริกันก็ได้แต่ยกเว้นเจ้าหน้าที่ลาวนะทำไมล่ะคะลาวไม่เก่งใช่ไหมคะเอื้อยไม่ใช่เพราะคนลาวปิดความลับไม่ดีต่างหากที่นี่เป็นประเทศลาวเดี๋ยวมันก็ออกเที่ยวแล้วก็เอาเรื่องภายในไปพลธนาหมดเอาคนชาติอื่นดีกว่าได้ค่ะเอื้อยเดี๋ยวดินนูออกเดินทางได้เลยนะเดี๋ยวเอื้อยจะให้เคอร์เนลกำชับเรื่องนี้ผ่านสอนทองไปถึงรามาศูนย์อีกต่อหนึ่งเรื่องคงง่ายขึ้น ทุกอย่างมีแต่คำว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างถือคติในการปฏิบัติรับแผนระบุคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุด เสนาธิการใหญ่มองสาว CIA ด้วยสายตาพอใจเป็นอย่างยิ่งไม่ต้องรอให้เอ่ยปากร้องขอความอนุเคราะห์จัดการคว้าโทรศัพท์ติดต่อศูนย์สื่อสารระบบไมโครเวฟยิงตรงถึงเสนาธิการทหารฝ่ายไทยณค่ายรามสูรก่อนแล้วเสียงพูดโทรศัพท์ทำทำตอบตอบได้ยินชัดเจนรู้เรื่องและเข้าใจกระทั่งเรียบร้อย โอเควันนาผมประสานสอนทองให้คุณละดินนูเดินทางไปกลับคราวนี้คงใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าสามารถถอดข่าวนี้ผมได้เมื่อไหร่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหลังจากดินนูเดินทางกลับมาถึงค่ะช้าไปวันนาแต่ไม่เป็นไรเพิ่งครั้งแรกหลังจากติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วครั้งต่อไปคุณต้องใช้เวลาให้น้อยกว่านี้นะถ้าเป็นรหัสซานอฟน่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีด้วยการรายงานทางวาจาก่อนจากนั้นจึงจะรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะดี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 มากขอบคุณมากวันนาที่เข้าใจความรู้สึกในการทำงานของผมวันนาก็เห็นความเร่งด่วนของสถานการณ์ด้วยค่ะใช่แล้ววันนาคุณพูดถูกแล้วแล้วกรณีเนี้ยคุณคิดว่าซานฮวนจะขัดข้องตรงไหนอย่างไรบ้างไหมวันนาคงตอบแบบยืนยันชัดเจนไม่ได้หรอกค่ะเพราะวันนาไม่ใช่ซานฮวนนี่ค่ะแต่เท่าที่ผ่านมาก็ไม่เห็นขัดข้องสักทีแถมบางครั้งยังว่าเบาไปซะอีกใช่แล้ววันนาซานฮวนก็เคยพูดกับผมโดยตรงหลายครั้งนะว่าการปฏิบัติการเชิงรุกของเรายังไม่หนักจริงไม่สามารถถอดรากถอนโคนกองกำลัง vc ได้สถานะทางสงครามขนาดนี้ฝ่ายเรามีแต่ทรงกับสุดหรือไม่ก็รับกับล่นถอยยังลุกไม่ขึ้นเลยแล้วคุณว่าไงนอสตา เสนาธิการใหญ่ผ่านเรื่องราวจาก CIA สาวมาทางจ่าดาวเหนือชนิดรวดเร็วยิ่งกว่าหักมุมนักรบรับจ้างกำลังเพลินอยู่ในภวังค์ได้ยินแต่ไม่ตกใจเพราะไม่ใช่คนขวัญอ่อน ผลักถ้วยกาแฟเปล่าไปทางวันนาเป็นเชิงว่าขออีกแก้วแล้วจึงหันมาตอบคำถาม ของมันทำได้อยู่แล้วครับสำคัญแต่ว่าอเมริกันจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนเท่านั้นแหละคำพูดคล้ายกลัวหัวเราะตามประสาคนใจเย็นคนไม่คุ้นเคยอาจนึกว่าไม่มีอะไรนี่คือการพูดคุยระหว่างคนสองคนที่มีความสนิทชิดเชื้อกันเป็นพิเศษเท่านั้นแต่ครั้นวิเคราะห์ให้เห็นถึงความหมายลึกๆแล้วกลับเร่าร้อนจนเสนาธิการใหญ่ต้องคิดหนักเพราะบ่อยครั้งเหลือเกินที่นักรบรับจ้างเสนอแผนการหรือให้หนทางปฏิบัติได้ลึกซึ้งอย่างคาดไม่ถึงนั่นหมายความว่าคำพูดกึ่งเล่นกึ่งจริงประโยคนี้น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแฝงอยู่ พยายามไม่เอ่ยวาจาออกความเห็นใดๆตอนนี้แต่กลับใช้สายตาถามแทน ไม่รู้สิครับผมเองเป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อยมองเห็นปัญหาแคบๆเฉพาะจุดเล็กๆเพียงบางจุดเท่านั้นผมอาจพูดผิดก็ได้ยังไงยังไงถ้าไม่ถือเป็นความลับสุดยอดจนเกินไปผมอยากให้ Colonel เผยให้ฟังบ้างเพื่อมาวางแผนให้กับตัวเองอะครับไม่มีอะไรหรอกครับวางแผนอะไรให้กับตัวเองผมไม่เข้าใจ ก็โตนไงล่ะครับ Colonel ผมอาจจะให้วันนาพาหนีไปตั้งหลักที่หลวงพระบางหรือไม่ผมเองก็อาจพาไปตั้งหลักที่กรุงเทพก็ได้แล้ว Colonel ล่ะครับตั้งหลักที่ไหนโตนโตนหนีใช่ไหมนอสตาใช่ครับ Colonel โตนภาษาลาวคำแรกของทุกคนเมื่อเข้ามารบในลาวต้องทำความคุ้นเคยกับมันทั้งสำหรับใช้สั่งการกันเองภายในหน่วยทั้งยังฟังการสั่งการของหน่วยข้างเคียงโดยเฉพาะหน่วยทหารลาวด้วยแล้วต้องคอยเงี่ยหูฟังมันอย่างตั้งใจที่สุดหาไม่แล้วมีหวังทำการรบตามลำพังโดยไม่มีหน่วยสนับสนุนคุ้มกันเอาง่ายๆ เสนาธิการใหญ่ให้ความสนใจกับคำว่าอเมริกันเอาจริงและกำลังหาทางให้คนพูดขยายความโดยละเอียดให้ได้แต่นักรบรับจ้างรู้ทันเสียก่อนการเป็นคนไม่ชอบพูดถึงการปฏิบัติในลักษณะเกินตัวจนฟังแล้วเหมือนคนร้อนวิชาหรือพวกบ้าจริงจังจำเป็นอย่างยิ่งต้องหาเรื่องอื่นมาเปลี่ยนความสนใจแม้แต่การพูดถึงเรื่องไร้สาระก็ต้องพูดพูดอะไรก็ได้จะให้มันโจ๊กหรือแทงใจดำอีกฝ่ายก็ได้งานนี้นักรบรับจ้างทำไม่สำเร็จเมื่อเสนาธิการใหญ่ชักเริ่มรู้แก้วเพราะเคยโดนมาแล้วหลายครั้งทำทีทำท่าว่าขบขันไปกับรายการรักภาษาลาวโดยการหัวเราะกากเรื่องโตนแล้ววกเข้าเรื่องเดิมอีกครั้ง นอสตา วันนา ยุทธพงศ์ ตราบใดที่ผมยังเป็นคนคุมเกมสถานการณ์สงครามในลาวอยู่อย่างนี้แล้วก็รับรองไม่มีคำว่าโตนเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดผลสำเร็จของ Fight Forget ครั้งแรกวันนี้คือจุดสตาร์ทของฝ่ายเราเราจะไม่มีการรับหรือล่นถอยต่อไปนี้เราจะมีแต่คำว่ารุกรุกรุกพวกคุณเข้าใจคำว่ารุกไหมครับ Colonel ไม่ใช่ครับอย่างเดียวนอสตาผมรู้ว่าคุณเป็นคนประเภทไม่เชื่อใครง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลแม้แต่คำพูดของผมคราวนี้ก็เช่นกันคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแท้คุณต้องมีเหตุผลให้ผมผมต้องการให้คุณช่วยวิเคราะห์วินิจฉัยว่าคำพูดที่ออกมาจากความตั้งใจจริงของผมคราวนี้มันพอมีทางเป็นไปได้ไหมและแค่ไหนอย่างไรหรือคุณมีความเห็นอย่างอื่นว่ามานอสตา นักรบรับจ้างถูกต้อนอย่างแรงจนออกจากมุมไม่ได้ถูกเสนาธิการใหญ่ใช้หลักการจิตวิทยาตอบโต้บ้างทุกสำเนียงลีลาการพูดไม่ได้สอดหรือต้องการฉีกหน้าทหารไทยผู้ซึ่งมียศเพียงจ่าสิบเอกแม้แต่น้อย รอยยิ้มบนใบหน้าแววประกายจากดวงตาทั้งคู่อากับกิริยาท่าทางล้วนบ่งบอกถึงความจริงใจทั้งสิ้นเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังเงียบอยู่จึงป้อนคำถามใหม่อีกครั้ง โอเคนอสตาผมรู้อีกว่าคุณไม่ชอบพูดเรื่องแผนการล่วงหน้าเพราะกลัวพลาดหรืออะไรก็สุดแท้แต่เพราะฉะนั้นผมขอถามคุณสั้นๆดีกว่าว่าหัวใจของชัยชนะที่จะให้ได้รับนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน นักรบรับจ้างถึงกับต้องอึ้งเมื่อพบกับคำถามชนิดที่ออกมาจากใจจริงของเสนาธิการใหญ่เข้าท่ามกลางสายตาที่จ้องจากทุกคนในโต๊ะนั้นไม่รู้จะหันหน้าไปสบตาใครคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาพูดให้วกวนหรือจงใจสร้างให้เป็นเรื่องโจ๊กแต่กระนั้นก็หาจำนนต่อสถานการณ์ไม่ หัวเราะเบาๆในลำคอพร้อมยกถ้วยกาแฟถ้วยใหม่ขึ้นจิบมองสาวคนรักคล้ายอยากบอกกล่าวขอบคุณที่ชงกาแฟให้อีกแล้วอยากหยอดคำหวานและอยากทำตาเจ้าชู้แต่วันนาไม่เปิดช่องว่างให้ในแววตาคู่นั้นเปลี่ยนไปด้วยความอยากรู้เช่นเดียวกับคนอื่นๆอย่างชัดเจน หันไปหาจ่ายุทธพงศ์เพื่อนรุ่นน้องก็ไม่ต่างกันจึงตัดสินใจเด็ดขาดพูดในสิ่งที่ไม่อยากพูดเอาเสียเลย ต้องรุกหนักครับ Colonel รุกทั้งทางการเมืองการทหารเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาเทคโนโลยี เสนาธิการใหญ่สะดุ้งพรวดยันกายจากท่านั่งพิงเป็นนั่งตัวตรงจ้องมองหน้านักรบรับจ้างเขม็งแล้วโพล่งคำพูดสวนทันทีเฮ้โนสตานี่มัน factor ของความเป็นชาติมหาอำนาจเชียวนะก็ใช่สิครับ Colonel คุณจะให้ลาวทั้งประเทศเจริญเท่ากับอเมริกาเลยหรือไงมันไม่จำเป็นหรอกครับ Colonel ว่าต้องเท่าหรือไม่เท่าแต่สิ่งเหล่านี้คือเงื่อนไขที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์นำมาเป็นข้ออ้างในการบุกรุกถ้าเราสร้างหรือขจัดปัญหาเกี่ยวกับ factor ทั้งห้าอย่างนี้ได้รับรองประชาชนลาวไม่ทำตัวเป็นน้ำให้คอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือหรือคอมมิวนิสต์ไหนๆในโลกเป็นปลาอาศัยได้หรอกครับ คุณก็รู้ว่าไม่มีใครในโลกทำได้ factor เหล่านี้ต้องแก้ไขด้วยกาลเวลาหมายความว่าผมพูดถูกใช่ไหมล่ะครับถูกแต่มันผิดเพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้ว Colonel คิดว่าหนทางไหนที่เป็นไปได้สามารถเอาชนะสงครามลาวได้อย่างเด็ดขาดได้ยังไงโดยที่คอมมิวนิสต์จะยอมรับอย่างดุษฎี ทั้งสองส่วนคำพูดกันชนิดคำต่อคำประโยคต่อประโยคสายตาประสานกันนิ่งสมองพยายามคิดค้นหาเหตุผลเพื่อให้อีกฝ่ายยอมรับคราวนี้เสนาธิการใหญ่ต้องอึ้งบางหลบสายตานักรบรับจ้างเพ่งมองไปทางนอกหน้าต่างอัดควันซิการ์เข้าปอดอย่างแรงหนึ่งทีแล้วจึงหันมาสบตานักรบรับจ้างพร้อมคำตอบที่ทุกคนในโต๊ะได้ยินได้ฟังถึงกับขนหัวลุก รุกทางทหารทางทหารอย่างเดียวโจมตีหนักขึ้นด้วยอาวุธนานาชนิดเท่าที่มีอยู่ในอัตราของกองทัพถ้าไม่มีก็ต้องจัดหาเป็นกรณีพิเศษ